สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของดอกโลบีเวียนะคะ ที่เขาบานวันนี้นะคะ วันนี้เขาบานหลายต้นนะคะ มุมเกษตรก็เลยอยากจะเอาความสวยงามของเขามาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยพิเศษหน่อยนะคะ มุมเกษตรจะ พาเพื่อนๆไปดูแต่ละรหัสนะคะ ว่าเขามีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ดูความสวยงามของเขาไป พร้อมๆกันนะคะ ดูแบบใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆเนาะเริ่มต้นด้วยดอกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ดอกนี้เป็นดอกของโลบีเวียนะคะ เป็นโลบีเวีย L28 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เขาจะเป็น นี่นะคะ L28 เนี่ยเขาจะออกเป็นโทนสีส้มๆนะคะ ด้านกลีบข้างในของเขาจะออกเป็นสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็รอบนอกก็จะออกเป็นสีส้มออกชมพูชมพูนิดนึงนะคะทำให้ดูรวมๆแล้วเนี่ยเขาก็จะออกเป็นสีส้มเหลืองๆนะคะ เพื่อนๆ เป็นโลบีเวียอีกตัวหนึ่งที่เขาบาน2วันนะคะ คือเขาบานวันเดียวแต่ว่าเขาบานทั้งวันทั้งคืนนะคะ แล้วก็จนถึงพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะเริ่มเหี่ยวนะคะ แล้วก็เขาก็จะเหี่ยวไปเนาะสำหรับโลบีเวียตัวนี้นะคะ กลิ่นหอมนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เพื่อนๆควรที่จะมีไว้สะสมเลยนะคะสำหรับ L28 นะคะL28 เป็นไม้ที่มุมเกษตรซื้อมานะคะ ซื้อหน่อมากราฟเองนะคะ ไม่ใช่ไม้เมล็ดที่สวนมุมเกษตรนะคะ เพื่อนๆสำหรับ L28 นะคะ เกสรของเขานะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ เกสรของเขาเนี่ยจะยาวๆนะคะ ยาวๆแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองไข่นะคะ แล้วก็ก้านเกสรเขาจะเป็นสี ส้มนะคะสำหรับตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นโลบิเวีย L00 นะคะที่ เขามีกลีบดอกที่พิเศษมากๆ ก็คือรอบนอกของเขาจะออกเป็นสีชมพูโอรสนะคะ ออกโอรสเข้มๆออกส้มๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านในของเขาก็จะเป็นริ้วๆๆนะคะ เป็นสีขาวๆนะคะแต่ละรอบที่เขาบานเนี่ยก็คือถ้าช่วงไหนที่เขาบานดอกเดียวดอกเขาก็จะใหญ่นะคะ แต่ถ้าเขาบานหลายๆดอกหรือว่าต้นของเขาไม่ค่อยสมบูรณ์ สีเขาเรียกว่าดอกของเขาก็จะมีไซส์ที่เล็กลงนะคะ เพื่อนๆ สีดอกของเขาก็แล้วแต่ช่วงสภาพอากาศ แล้วก็ ปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปด้วยนะคะ ยิ่งถ้า อากาศเย็นๆนะคะ สีเขาก็จะเข้มนะคะ เป็นธรรมดาของโลบิเวียนะคะ เกสรของเขาก็จะเหมือนโลบิเวียทั่วๆไปก็คือฟุ้งๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็น โลบิเวียตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นไม้รหัสที่สวนมุมเกษตรเองนะคะ ก็คือเป็นไม้ที่มุมเกษตรเพาะเมล็ดขึ้นมาเองเนาะ แล้วก็เขาก็บานเป็นต้นที่2ที่สวนมุมเกษตรนะคะ ไม้รหัส HPH02 นะคะ Happy Home Cactus รหัส 02 นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความพิเศษตรงที่เขาเป็น ลักษณะของดอกทูโทนนะคะ ก็คือเขาจะมีสีส้มนะคะ แล้วก็ปลายรอบนอกของเขาก็จะออกเป็นสีขาวๆนะคะ เพื่อนๆ ดอกจริงของเขาสวยมากนะคะสำหรับตัวนี้ ส่วน ข้างใน เขาเรียกว่าตรงกลางดอกเขาจะออกเป็นสีเขียวๆนะคะจะสวยมากนะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็เกสรของเขาก็เหมือนกับโลบีเวียทั่วๆไปนะคะก็คือเป็น ฟุ้งๆเกสรตัวผู้ฟุ้งๆแล้วก็ตัวเมียอยู่ด้านในนะคะสวยมากนะคะสำหรับไม้ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะสะสมตัวนี้มุมเกษตรแนะนำเลยนะคะ HPH02 นะคะ Happy Home Cactus รหัส 02 นะคะ ต่อไปเราจะไปดู Happy Home Cactus รหัส 01 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ ดอกของเขาจะไซส์ใหญ่มากนะคะ ไซส์ดอกของเขาใหญ่มากใหญ่กว่าทุกๆตัวเลยนะคะแล้วก็กลีบดอก ของเขาจะเรียวยาวนะคะแล้วก็แหลมๆเหมือนกับ กลีบของ ไม่รู้จะว่าเหมือนกลีบของอะไรนะคะแต่ว่าลักษณะกลีบเขาจะแข็งๆหน่อยนะคะเขาบาน 2-3 วันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็เกสรของเขามีความพิเศษก็คือด้วยลักษณะดอกที่เวลาเขาบานเนี่ยเขาบานเขากางแบบเต็มที่180 องศานะคะแล้วก็ เกสรตัวเมียเกสรตัวผู้ของเขาก็จะกระจายตามนะคะทำให้เกสรตัวผู้ของเขาเนี่ยฟุ้งๆกระจายตามกลีบดอกนะคะเขาจะสวยสวยมากนะคะสำหรับตัวนี้เนาะเป็นความพิเศษของโลบีเวียตัวนี้นะคะเกสรตัวเมียเขาจะไม่ค่อยบานนะคะสำหรับตัวนี้ผสมยากนิดนึงนะคะผสมติดยากนิดนึงแต่ว่าก็ติดเหมือนกันนะคะแต่อาจจะยากกว่าเพื่อนๆหน่อยนะคะเพื่อนๆลองสังเกตที่เกสรของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเราผสมเราก็ต้องใช้ฟอร์เซปในการช่วยคลี่นะคะ เนาะไม้รหัส HPS01 นะคะหรือว่า Happy Home Cactus 01 นะคะเพื่อนๆ ต่อไปเราไปดู ไม้รหัสตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ดูเผินๆแล้วเขาไม่มีความพิเศษอะไรนะคะแต่ว่าเขามีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเขาบาน 2-3 วันเลยนะคะแล้วก็เขาบาน ทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะคะพอตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะหุบนิดๆนะคะแต่ว่าตอนเขาหุบจะสวยมากเนาะเดี๋ยวยังไงคืนนี้ถ้ามุมเกษตร มีเวลานะคะก็จะมาถ่ายตอนกลางคืนให้เพื่อนๆดูนะคะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็คงจะปล่อยผ่านไปนะคะตัวนี้เนี่ยจะออกเป็นสีชมพูโอรสออกส้มๆนะคะ สีจริงเขาจะออกชมพูโอรสแล้วก็จะด้วยลักษณะที่เขาเป็นสีส้มแล้วก็ปลายรอบนอกของเขาออกเป็นสีชมพูเข้มๆอะค่ะดูรวมๆเขาก็เลยออกเป็นสีส้มชมพูโอรสออกโทนสีส้มนะคะแล้วก็ กลางดอกของเขาจะออกเป็นสีชมพูด้วยความที่ก้านดอกของเขาเนี่ยเป็นสีชมพูเข้มนะคะทำให้เขาดูลักษณะเหมือนกับจะออกเป็นสีชมพูนะคะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรชอบมากนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะสะสมก็แนะนำตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นไม้รหัส HPH05 นะคะหรือว่า Happy Home Cactus รหัส 05 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก้านดอกเขาจะยาวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ดอกเขาดกนะคะมาแต่ละรอบเขามาหลายดอกเลยนะคะแล้วก็ เขาก็มีความสวยงามในแบบของเขานะคะเขามีกลิ่นหอมแล้วก็อย่างว่าก็คือเขาบานหลายวันนะคะบาน 2-3 วันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็เป็นไม้รหัสHappy Home Cactus 06 นะคะหรือว่า HPH 06 นะคะสำหรับตัวนี้เนาะตัวนี้ลักษณะก็คล้ายๆกับตัว001 นะคะแต่ว่าสีของเขาเนี่ยจะออกเป็นโทนสีชมพูออกไปโทนสีส้มๆนะคะชมพูโอรสนะคะเพื่อนๆดอกเขาจะไซส์เล็กนิดนึงนะคะเดี๋ยวต้องรอดู ต่อไปนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงเมื่อเขาสมบูรณ์กว่านี้นะคะดอกของเขาเนี่ยกลางดอกเขาจะเป็นสีชมพูเข้มมากนะคะถ่ายอาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะแต่เกสรของเขาเนี่ยก็ฟุ้งๆสวยมากเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยหนามเขาจะเป็นลักษณะหนามแมงมุมนะคะตัวนี้หนามเขาสวยมากนะคะแล้วก็ดอกเขาก็สวยด้วยนะคะ เราจะไปดูรหัสต่อไปนะคะสีแดงนะคะเพื่อนๆ สีแดงตัวนี้นะคะเป็นสีแดงพื้นๆธรรมดาทั่วๆไปเลยนะคะแต่ว่าเขาจะเป็นสีแดงแบบ สีแดงเข้มอ่ะสีแดงไม่ใช่สีแดงเลือดหมูนะเขาเป็นสีแดงแบบสีแดงสว่างนะคะด้วยความที่ กลีบรอบนอกของเขาจะออกเป็นสีส้มๆนะคะแล้วก็ข้างในเขาแดงนี่แบบ แดงแป๊ดเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแดงออกส้มๆสว่างๆถ้าสีจริงนี่สวยมากนะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นไม้รหัส HPS 12 นะคะ Happy Home Cactus รหัสที่ 12 นะคะเป็นต้นที่ 12 ที่บานที่สวนมุมเกษตรนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบสีแดงนะคะแนะนำตัวนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นสีแดงสว่างนะคะสว่างจ้าเลยนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็มุมเกษตรก็จะถ่ายไม่ติดนะคะเพื่อนๆด้วยความที่เขาสีแดงเกินไปนะคะสีแดงแบบ สว่างนะคะแล้วก็เวลาที่กลีบเขารวมกันนี่คือเราจะขนาดมองด้วยตาเปล่านะคะเรายังมอง แต่ละกลีบของเขาเนี่ยไม่ค่อยชัดเลยนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้กล้องถ่ายก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสีแดงแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นไม้รหัสตัวที่10นะคะ HPS 10นะคะตัวที่10นะคะเพื่อนๆจะเป็นสีเหลืองนะคะแต่สีเหลืองสีนี้เป็นสีเหลืองที่สวยมากนะคะเพื่อนๆสีเหลืองออกสีเหลืองสว่างออกไปโทนสีส้มนะคะแต่คือ สีเหลืองตัวนี้จะบอกว่ายังไงดี เป็นว่าสีเหลืองแบบเหลืองเหลืองนะคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็กลางดอกของเขาเนี่ยจะด้วยความที่เกสรของเขาเป็นสีส้มนะคะก็เลยทำให้กลางดอกของเขาลักษณะออกเป็นสีส้มๆนะคะแล้วก็ กลางดอกของเขาข้างในจะเป็นสีเขียวนะคะเกสรตัวเมียเขาบานดีนะคะส่วนเกสรตัวผู้เขาก็ฟุ้งนะคะลักษณะเกสรแบบนี้จะผสมติดง่ายนะคะเพื่อนๆตัวนี้สำหรับใครที่ชอบสีเหลืองนะคะมุมเกษตรแนะนำตัวนี้เลยนะคะตัวนี้สวยมากแล้วก็เป็นสีเหลืองที่ ถ้าบอกว่าbright bright color นะคะ yellow bright color หรือว่า สีเหลืองสว่างนี่ตัวนี้มุมเกษตรบอกว่าใช่เลยนะคะแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ ตัวนี้มุมเกษตรอยากจะเอาเขาขึ้นต่อกราฟนะคะเดี๋ยวยังไงอีกสักพักหนึ่งถ้าเขามีหน่อนะมุมเกษตรก็อาจจะจับเขาขึ้นต่อนะคะสำหรับสีเหลืองตัวนี้นะคะต่อไปจะเป็นสีนี้นะคะสีชมพูคลาสสิกนะคะออกแนวแบบ honey pink honey อะไรสักอย่างนี้แหละนะคะเป็นไม้รหัส HPS 11นะคะหรือว่า Happy Home Cactus รหัสที่11นะคะเพื่อนๆ HPH 0ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งนะคะที่สีเขาออกหวานๆโทนคลาสสิกนะคะก็ออกไปทางสีด้วยความที่สีชมพูอ่อนนะคะชมพูโอรสผสมกับรอบนอกของเขาออกเป็นสีน้ำตาลนิดๆนะคะ เขาออกเป็นสีน้ำตาลจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะคะทำให้เขาออกแนวคลาสสิกนะคะเพื่อนๆออกแนวแบบวินเทจโบราณโบราณหน่อยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบสายวินเทจนะคะตัวนี้มุมเกษตรแนะนำเลยนะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยหวานแต่หวานไปแนวแบบ โบราณโบราณคลาสสิกวินเทจนิดนึงนะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ต่อไปจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นสีที่ ค่อนข้างที่จะจืดนิดนึงด้วยความที่เขาออกเป็นสีเหลืองไข่นะคะสีเหลืองเขาออกเป็นสีเหลืองไข่แต่ว่าเขาจะมีความหวานอยู่ที่กลางเกสรของเขาเนี่ยกลางดอกของเขาจะออกเป็นสีชมพูโอรสนะคะด้วยความที่ก้านเกสรของเขาเนี่ยเป็นสีชมพูโอรสหวานมากนะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบสี สดใส แบบหวานจ๋าแดงจ๋าอะไรพวกนี้สีนี้แนะนำเลยนะคะสีนี้จะออกโทนเหลืองไข่นุ่มนวลนะคะเพื่อนๆเนาะสีนี้นะคะเกสรเขาก็จะฟุ้งๆแล้วก็เกสรตัวเมียเขาก็กางดีนะคะตัวนี้ถ้าผสมเกสรจะติดง่ายนะคะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หน่อเขาดกนะคะเวลาดอกมาดอกก็ดกด้วยนะคะแล้วก็ก้านดอกเขาค่อนข้างยาวนะคะเพื่อนๆต่อไปเราไปไม้รหัส HPS 07นะคะรหัสHappy Home Cactus รหัสที่7นะคะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นสี ส้มนะคะสีส้มออกชมพูชมพูนะคะที่จริงเขาเป็นสีส้มนะถ่ายไม่ติดนะคะสีส้มแล้วก็กลีบดอกของเขาจะมีความพิเศษตรงที่กลีบเขาจะดูบอบบางนะคะดูบอบบางแล้วก็แบบ ด้วยลักษณะเกสรที่เขาฟุ้งๆงอนๆนะคะก้านเกสรเขางอนๆสวยมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะกลางดอกของเขาจะออกเป็นสีชมพูหวานๆนะคะสีชมพูออกเข้มๆหวานๆนะคะด้วยก้านดอกของเขาออกเป็นสีแดงนะคะแล้วก็กลางดอกของเขาจริงๆแล้วเขา กลางดอกของเขาจริงๆที่กลีบเนี่ยเขาออกเป็นสีชมพูหวานๆสีชมพูออกเข้มๆนะคะแล้วก็ก้านเกสรของเขาออกเป็นสีแดงนะคะทำให้ตัดกัน ถ้ามองจริงๆเนี่ย เห็นดอกของเขาจริงๆก็คือเขาจะเหมือนกับเป็นการไล่สีนะคะจากสีชมพูเข้มมาเป็นสีชมพูอ่อนแล้วก็ไล่มาเป็นสีส้มนะคะเพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะคะ Happy Home Cactus 07นะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆต่อไปเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นสีนี้นะคะเป็นสี สีเหลืองออกโทนสีส้มๆนะคะ เพื่อนๆตัวนี้เขาสวยมากนะคะเดี๋ยวเราต้องดูฟอร์มตอนเขาบานเต็มที่แล้วก็ดูฟอร์มเขาบานรอบที่2ที่3ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ แต่ถ้าดูตอนนี้ก็คือเขาจะมีสีที่เข้มมากนะคะ สีเหลืองออกส้มๆเข้มมากนะคะ แล้วก็กลางดอกของเขาจะออกเป็นสีเขียวๆนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้สวยนะคะสำหรับใครที่ชอบโทนสีเหลืองสีส้มนะคะมุมเกษตรแนะนำให้สะสมเลยนะคะ แล้วก็กลีบดอกของเขามีความพิเศษมากๆ เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดูกลีบของเขานะคะ กลีบของเขาจะออกเป็นสีส้มๆแดงๆนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานิดนึงนะคะ เหมือนขีดเส้นนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เหมือนเราขีดเส้นนะคะ ตัวนี้เป็นตรงกลางกลีบของเขาอะ ทั้งด้านนอกด้านในนะคะ กลางกลีบของเขาก็จะขีดเส้นลงมานิดนึงเป็นสีแดงออก สีส้มเข้มๆนะคะ แล้วก็ ก้านเกสรของเขาจะเป็นสีส้มนะคะ สวยมากนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็กลางดอกเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ถ้าใครที่ชอบโทนสีส้มสีเหลืองนะคะ แนะนำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเอาไปกราฟน่าจะสวยมากนะคะ เพื่อนๆเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูความสวยงามของโลบีเวียที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว มุมเกษตรจะทำการตัดดอกแล้วก็ผสมเกสรนะคะ มุมเกษตรคงจะไม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้า เขาบานไม่เยอะหรือว่าวันไหนที่มุมเกษตรไม่ได้โชว์ดอกอะไรอย่างเงี้ยมุมเกษตรก็อาจจะทำการผสมเกสรหรือว่าอาจจะ มาพาเพื่อนๆมาดูรายละเอียดทีละต้นอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับโลบีเวียวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้เมล็ดนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวยังไงถ้า มีดอกโลบีเวียบานสีอื่นๆที่เป็นสีใหม่นะคะมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับโลบีเวียนะคะ วันนี้มีแต่โลบีเวียไม่มีอิชินอฟเนาะยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามกันได้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะคะ ก็สามารถที่จะ ถามไว้ใน ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะมาตอบนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแนะนำแบ่งปันข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงโลบีเวียนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ